สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายนนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการศึกมวยมันวันศุกร์นะครับที่เวทีนานาชาติรังสิตนะครับ 2 4 U 24 ถ่ายทอดสดนะครับตอน 6 โมง คู่ที่ 1 นะครับปันดาบังหมัดคลองตันครับวันนี้เจอกับเจ้าโดโด กลวยในเมืองยิมนะครับก็ ชกกัน 118 นะครับ ปันดาเนี่ยมา 118.4 นะครับลดไป 0.4 นะครับมวยจากชัยภูมินะครับ ชกมวยประมาณ 30 ครั้งละผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่ 3 อันดาลูกบ้านใหม่นะครับก่อนหน้านี้ก็ ชนะเว็บไซต์นะครับแล้วก็ชนะน็อกยกที่ 2 เจ้าพลังเพชรนะครับ3ไฟหลังชนะรวดเลย ขณะที่เจ้า โตโต้นะครับกลวยใน เมืองยิมนะครับเมื่อเช้ามา 120 นะครับลดไป 1.6 นะครับ <coughs> มาแทนเจ้าหนึ่งอำนาจนะครับสำหรับเจ้า โตโต้เนี่ยก็มวยจากหนองบัวลำพูนะครับ ผลงานไฟล่าสุดนะครับของเจ้า โตโต้ก็มีชนะน็อกยกที่1นะครับหินเหล็กไฟก่อนหน้านี้ก็แพ้น็อกยกที่5นะครับและก็ไปแพ้น็อกยกที่4เจ้าทองนะครับคู่นี้ชอบมวยในรายการนะครับชอบเจ้า ปันดานะครับส่วนคู่ที่2นะครับ <coughs> ไวท็อปศิษย์ผู้กองสาวนะครับวันนี้เจอกับเพชรอานัทบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับเพชรอานัทเจอกับเจ้าไวท็อปนะครับชกกัน116นะครับเจ้าไวท็อปเนี่ยมา118ลดไป2ปอนด์นะครับ ก็มวยฝีมือนะครับกระดูกกระเดี่ยวดูดีกว่านะครับ <coughs> ผลงานไฟล่าสุดก็มีแพ้เจ้าฟายักษ์ลาวัยมวยไทยครับก่อนหน้านี้ก็แพ้ปีใหม่และก็ชนะซุปเปอร์บอลนะครับ3ไฟหลังเนี่ยชนะ2แพ้1ขณะที่คู่ชกนะครับเพชรอานัทบางกอกอะไหล่ยนต์มวยจากกรุงเทพนะครับ เมื่อเช้ามา 116.3 นะครับก็ลดไป 116.8 นะครับลดไป 0.8 มวยจากกรุงเทพนะครับมวยขวาสูงยาวนะครับผลงานก็มีแพ้นอกยกที่3เจ้าไม้นะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะเจ้าวังพรมแล้วก็ชนะทองนะครับคู่นี้ชอบที่เพชรอานัทนะครับเพชรอานัทบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับ <coughs> เห็นว่าล่าสุดเนี่ยอยากจะไปต่อยวันด้วยวันนี้เจอกับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับ127 ปอนด์นะครับเฉียบขาดมวยจากหนองบัวลำพูนะครับซ้อมเพชรนาคา ก็มวยขวาครับประเภทบู๊ดุดันเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ย <coughs> แปลงร่างเป็นมวยฝีมือไปแล้วสำหรับเจ้าเฉียบขาดนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะอีสานเหนือนะครับก่อนหน้านี้ก็ แพ้ไคโตะและก็เสมอเจ้าเดชชัยยา ขณะที่คู่ชกนะครับเดชนิรันดร์เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับ <coughs> ขุนเข่าหมอลำซิ่งนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเมื่อเช้ามา 127.6 นะครับลดไป 0.6 นะครับมวยจากมหาสารคามนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานดาบรันนะครับก็ประเภทมวยจังหวะฝีมือนะครับเขาก็ได้นอกก็ได้นะครับผลงานก็มีแพ้เจ้าดาวจิตเมืองนนท์นะครับ แพ้ออโต้เมืองผาภูมินะครับแล้วก็ชนะเชนเพชรนาคานะครับคู่นี้ชอบไปที่เฉียบขาดนะครับชอบไปที่เฉียบขาดปอพงสว่างนะครับ แล้วก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของเจ้าพีรพัฒน์มวยเด็ด789นะครับหรือว่าอึ่งอุบลนะครับวันนี้เจอกับเจ้าสู้ศึก GC มวยไทยนะครับหรือว่าสู้ศึกสพันนุชนะครับ ก็ไปดูพีรพัฒน์นะครับเมื่อเช้ามา 126.9 นะครับลดไป 1.9 คู่นี้ชกกัน 125 นะครับ <coughs> ยกมาแทนทั้งคู่นะครับมีโปรแกรมจะต่อยกันวันที่ 29 นะครับเจ้าพีรพัฒน์นี่มวยจากอุบลนะครับมวยจากอุบลซ้อมเพชรยินดีนะครับ ก็เป็นมวยขวาบูดุดันครับ สภาพร่างกายดูดีกว่านะผลงานก็มีแพ้เพชรไทยแลนด์นะครับไฟล่าสุดก่อนหน้านี้ก็ชนะเจ้าเพชรน้ำหนึ่งแล้วก็ชนะหารสอศักดิ์นารินนะครับขณะที่สู้ศึกมวยจากชัยภูมินะครับเมื่อเช้ามา 126.3 ลดไป 1.3 ก็ซ้อม TC มวยไทยนะครับนวมินทร์74 ก็มวยขวาครับเข่าในดีนะครับแต่ว่าเสียดสีสภาพร่างกายหน้าเสือเนี่ยดูจะเป็นรองนะครับผลงานก็มีแพ้เจ้าสามารถแพ้ยกมรกตและก็ชนะน็อกยกที่3ชัดชัยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าพีรพัฒน์นะครับพีรพัฒน์มวยเด็ด789นะครับ มาต่อช่วง2นะครับก็ถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด789นะครับตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับพญาต่อเพชรนาคานะครับวันนี้เจอกับเจ้า เวมพายรถสวยจ่าเจตนะครับก็มวยเด็ดนะครับชกกัน31 กิโล ไปดูพญาต่อนะครับมวยจากอุตรดิตถ์นะครับชกมาประมาณ20 ครั้งละก็มวยเข่านะครับวงในก็มีลูกขวางหน้าดันแทงนะครับผลงานก็มีชนะซันโตสแพ้มนุษย์หินนะครับและก็ชนะน็อกยกที่2เจ้าเพชรเจริญโชค3ไฟหลังเนี่ยแพ้1ชนะ2นะครับขณะที่ เจ้าแวมไพร์นะครับรถสวยจ่าเจต ก็ชกมวยมาประมาณ13 ครั้งนะครับกระดูกกระเดี่ยวที่จะดูเป็นรองนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าประกายเก้าสอสว่างยิมนะครับที่โคราชวันนั้นชกกันแบบไม่ได้ชั่งนะครับคู่นี้ชอบไปที่พญาต่อนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับ เสมาทองดาบรันสารคามนะครับเจอกับเจ้าคมกิจก่อสร้างนะครับนี่ก็ยังเป็นมวยเด็กนะครับชกกัน40 กิโล <coughs> เจ้าเสมาทองเนี่ยมวยจากสปป.ลาวนะครับก็เป็นประเภทจังหวะฝีมือดีครบเครื่องนะครับอาวุธหลากหลายผลงานไฟล่าสุดของเสมาทองนะครับก็มีชนะเจ้าคอนธนงนะครับที่โคราชชนะเพชรดำนะครับที่กาฬสินธุ์และก็ไปชนะเจ้ายุทธนาเล็กที่โคราชนะครับก็3ไฟหลังชนะรวดสดมากๆเลยนะครับ ขณะที่เจ้าคมกิจก่อสร้างนะครับก็มวยจากกาฬสินธุ์นะครับ ก็ผลงานไฟล่าสุดมีชนะน็อก ชนะคะแนนเจ้าเสือดำนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะน็อกเจ้าสอนธนงนะครับแล้วก็ไปแพ้เจ้า มงดาวก็3ไฟหลังชนะ2แพ้1ผลงานถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าคมนะครับคมกิจก่อสร้างนะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับหนึ่งธรณีปอประจันศรีนะครับเจอกับเจ้าคงเดชตอห้วยไร่นะครับ ก็ชกกัน126 136นะครับ 136 ปอนด์ หนึ่งธรณีเนี่ยมา 138.6 ลดไป 2.6 นะครับมวยจากลพบุรีนะครับซ้อมกองทัพอากาศภาคที่3ที่เพชรบูรณ์ก็อายุ23 ปี ก็เป็นมวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายฝีมือดีนะครับซ้อมอยู่ค่ายทหารผลงานมีชนะเจ้าไทเกอร์นะครับก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้เจ้ากิติศักดิ์และก็แพ้เนตรพยัคฆ์นะครับ3ไฟหลังชนะ1แพ้2ขณะที่คงเดชนะครับมวยจากเพชรบูรณ์นะครับเมื่อเช้ามา136นะครับ ก็เป็นมวยฝีมือนะครับ ก็หายไปนานนะครับไปเป็นทหารมา ผลงานก็มีแพ้น็อกยกที่ 2 เจ้าปลาทองนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้น็อกยกที่ 3 เจ้าแมทธิว นี่คือผลงานของเจ้าคงเดชนะครับคู่นี้ชอบหนึ่งธรณีนะครับชกต่อเนื่องมากกว่าขยับขยายมากกว่านะครับส่วนคู่เอกนะครับเพชรรุ่งเรืองดาบรันสารคามครับเจอกับบัวแก้ว MC77 นะครับ ก็คู่นี้ยกมาแทนทั้งคู่นะครับมีโปรแกรมจะต่อยวันที่ 29 คล้ายๆคู่เจ้าพีรพัฒน์เลย เจ้าเพชรรุ่งเรืองเนี่ยมา 137.7 นะครับลดไป 2.7 คู่นี้ชกกัน 135 นะครับ มวยจากสระบุรีนะครับสลับเจ้าเพชรรุ่งเรืองเนี่ยซ้อมดาบรันสารคามที่มหาสารคามนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีแพ้เอนดี้นะครับเพชรยินดีคาเดมี่นักชกจากฝรั่งก่อนหน้านี้ก็แพ้วันมาริโอนะครับนักชกจากสเปนแล้วก็ไปชนะเจ้าเอนดี้นะครับ3ไฟหลังแพ้2ชนะ1นะครับสำหรับเจ้าเพชรรุ่งเรือง ขณะที่บัวแก้วนะครับ MC77 หรือว่า <coughs> โรงเรียนกระเทียมวิทยานะครับก็มวยจากสุรินทร์เมื่อเช้ามาตามพิกัดนะครับ135 ปอนด์ซ้อมโรงเรียนกระเทียมวิทยานะครับ เป็นประเภทจังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมดี ผลงานไฟล่าสุดนะครับก็ชนะคะแนนเจ้าเพชรบุญชอบนะครับสภาราช ก่อนหน้านี้ก็แพ้เพชรพิเชษนะครับเพชรพิเชษแล้วก็ไปชนะนักชกจากกัมพูชามานะครับนี่คือผลงานของเจ้าบัวแก้วนะครับคู่นี้ชอบไปที่บัวแก้วนะครับบัวแก้ว MC77 นะครับหรือว่าโรงเรียนกระเทียมวิทยานะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดนะครับรายการศึกเพชรยินดีมวยมันวันศุกร์ที่เวทีรังสิตวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ